อรุณสวัสดิ์ยามเย็นครับ หมูยิ้มป่าลั่นจะพามาดักหนูเหมือนเดิม นี่นะครับ เป็นหมายรกร้าง ยังไงล่ะ ป่าหญ้าขนปนป่ากระถิน แค่นี้เอง มีพื้นที่ประมาณแค่นี้ นี่นะครับ แล้วก็มาสุดแค่เนี้ย ที่ประมาณสัก 2 งานได้มั้ง ถึงว่างานกว่าๆ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวไหม จะเอาหนูแผงครับ เป็นเหยื่อที่ใช้ มีเด็กแว้นผ่านไปนะครับ นี่ครับ ขี้ใต้ครับ มีทั้งใส่ฝาเอ็ม ทั้งห่อผ้า จีครับ กับโม จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลังครับ ได้ตัวก็ถือว่าคุ้มเนาะ แต่เป็นหนูแผงอะ เป็นหมายแรกของผม <laughs> เนี่ย แต่มีคนรอยคนมาดักละ มีรอยกระดาษ มีอะไรด้วย ครั้งที่เท่าไหร่ของหมายก็ไม่รู้ครับ หลายจุดเลยครับ ตรงนี้จุดหนึ่ง ตรงนู้นก็มี ดักซ้ำเหมือนเดิมอะ ครั้งแรกของผม แต่ครั้งที่เท่าไหร่ของพื้นที่นี้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีไหม ขี้ใต้นะครับ ขี้ใต้บวก 6G เดี๋ยวจะลนไฟก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันเลยครับ แต้มหนึ่งก็ถือว่าหมานนะครับ แต่กลับแค่นี้ หมายซ้ำ ติดตามครับ โอเคครับ นี่หลังที่ 3 แล้วนะครับ มีรอยกัดอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ ดักไม่ไกลกันนะครับ มันแคบอะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันปะ นู่นหลังที่ 2 ครับ ปลายขาวๆ นั่น ส่วนหลังที่ 1 อยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้ห่างกันเลย ผมก็จะไล่ปูพรมเดินหน้าไปตามนี้นะครับ นี่ดักใกล้ๆ หลังที่ 3 นี่ดักใกล้ๆ หมายเก่าเขานะครับ นี่ครับ น่าจะมีตัวอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวขนาดไหน ดูแล้วมีทั้งรอยกัดเล็กๆ ใหญ่ๆ ครับ เดี๋ยวดูใหม่ครับ รอยกัด นี่ครับ รอยกัดยิบๆ นี่ รอยกัดยิบๆ นี่ มึงบอกว่าหนูเล็กกันเนี่ย เนี่ย และอีนู้นนี่หนูใหญ่แน่ แต่มันเก่าหน่อยนะ สัก 2 วันมาแล้ว 2-3 วันนะ น่าจะวนอยู่ตามนี้เนี่ย โอเคครับ ติดตามครับ เรียบร้อยครับ นี่ก็มีรอยกัดอยู่เหมือนกันนะครับ นู่นนะครับ ผมก็มาวางห่างๆอย่างนี้กวาดวาง นี่หลังที่5นะครับ ส่วนหลังที่4อยู่ข้างหลังนี่ครับนี่ครับป้ายขาวๆนี่อีก2หลังครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ สองหลังนี่แล้วก็บุกเวิ้งตามนี่นะใกล้ๆกันเนี่ยล้อมๆ ก็ดูเหมือนจะโอเคครับขี้ใต้นะครับลนไฟด้วยนะครับลนไฟแล้วก็ฉีดน้ำหอม โอเคครับติดตามกันครับ เรียบร้อยครับหลังที่6มาดูกัน นี่นะครับมีรอยกัด ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ครับกัดแฟะยังไงก็ไม่รู้ตรงนู้นก็มีครับเห็นไหมครับ นู่นนะครับ นี่ก็มีครับข้างหลังนี่ อันที่6ครับเหลืออีกหลังนึงครับ วางถี่มากเลยนะครับ นี่อีกหลังนึงก็น่าจะเป็นข้างหน้านะเกาะตามเนี้ย มีลุ้นครับรอยกัดอย่างเงี้ยแต่ยังไม่รู้ขนาดตัว ไม่รู้จะเข้าขีดใต้เปล่า โอเคครับติดตามครับ เรียบร้อยครับหลังที่7นี่นะครับ มีรอยกัดอยู่ ไม่รู้ว่ารอยเมื่อคืนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ก็ยังพอเขียวๆอยู่ นี่ครับหมายเราไม่ไกลกันนะครับ เห็นกันอยู่นี่อันนึงนี่ จริงๆก็วางได้อีกนะตามเนี้ยเนี่ย ดูอีกก็มีรอยอีกนะ มีทั่วนะครับรอยกัดไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ต้องไป เจอน้ำหอมจนได้ครับเห็นไหมล่ะขาวๆนี่ นู่นครับ โอเคครับติดตามกันเช้าอีกที ตอนยามไม่แน่ใจจะได้มาปะเดือนหงายด้วย น่าจะมีลุ้นครับรอยกัดอย่างนี้ ลุ้นอีกทีหนึ่งคือมันจะเข้ากลับไหม จะมืดแล้วนะครับดู <laughs> ดักได้7หลังครับ ดูแล้วถ้ามีตัวก็ สักอาทิตย์หนึ่งน่าจะมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง ฝนก็ตกเรื่อยครับ นี่ครับบริเวณที่ดัก จากตรงรถไปเนี่ย เลาะไปตรงเนี้ย แล้วก็มาสุดแค่ตรงเนี้ย ตัดออกมานี่ถึงถนน แล้วก็ยังเหลืออยู่นี่ครับเพราะผมวางถี่ครับ เห็นไหมครับ ธงขาวๆ หลังแรกไม่ได้ติดธงนะครับ โอเคครับ ติดตามกันที ตอนยามหรือตอนเช้าก็ว่ากันไป จะค่ำแล้ว หมดพอดีครับ ติดตามครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ถึงที่หมายยามกับดักหนู ขอหนึ่งแต้มเพื่อไม่ให้เป็นการฟาวครับ เพิ่งมาถึงครับ โหน้ำค้างเพียบเลย เดี๋ยวมาลุยกันเลย ดูซิจะมีผลงานไหม หลังแรก ไม่ลั่นนะครับ ขี้ใต้หาย นี่นะครับ ขี้ใต้ที่อยู่ที่อัดฝาเอ็มไว้หาย เซ็งเลย หนึ่งหลัง หลังที่สอง หลักไม่ไกลกันนะครับ หลังที่สอง โอ้ไม่หายครับ ไอ้ที่ใส่ฝาเอ็มมัน คนละอันกัน หลังที่สองก็ ไม่ลั่นนะครับ เดี๋ยวเวลาเก็บกลับแล้วมันก็จะลั่นหนีบมือ กินแห้วไปแล้วครับสองหลัง ทำลายหลักฐานก่อน ดักติดๆกันเลย นี่นะครับ หลังหนึ่ง แล้วก็ นู่นนะครับ ไม่มีผลงานครับ ทำลายหลักฐาน เงียบเหมือนกัน ปึ๊บ สี่ ดักซ้ำเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ อยู่ตรงไหนอีกเอ่ย นี่ อ้าว หลังนี้หัวทิ่มหัวตำครับ กลับเป็นอย่างนี้ โอ้ย ขี้ใต้กระเด็นมานี่เลย ใส่ลั่นเอง นี่ครับขี้ใต้ ไม่มีผลงานเลยนะครับ อีกสองหลัง นี่นะครับ ที่ผมบอกว่ารอยกัดเมื่อวานเนี่ย ตัวไปไหน ใส่ต้องลองเป็นเหยื่อ ลองเหยื่อข้าวโพดบ้างอะมั้งเนี่ย เหยื่อข้าวโพดกับหนูน้อยอีก หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายอยู่ตรงไหน เมื่อวานเราแหวกแหวกไว้อยู่ นี่เห็นแล้ว อ้าว กับหายครับ วางกับไว้ตรงนี้นะครับ อย่าบอกนะว่าตัวเดียววิ่งทั้งทุ่งเนี่ย เฮ้ย ต้องการตัวใหญ่ได้ตัวแค่เนี้ย ประเทศประไทย ทำไมตัวใหญ่มันไปไหนหมด โอเค ได้แต้มนึงจริงๆ เหมือนที่ขอไว้เลย เออเฮ้อมดขึ้นด้วย ดูนะครับ ตีนเบ้อเร่อเลย หนูน่าจะไซส์เดือนกว่าๆ 2 เดือน โอเคครับ สรุปผลงาน สรุปกันในป่านี่แหละ นี่นะครับ หนึ่งแต้มนะครับ เอาไว้แก้มือกันใหม่ครับ ฝากติดตามรับชมด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ